สวัสดีครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครน้อง Nilou ครับผมว่าอ่าทำอะไรได้เท่าไหร่ครับผมในช่วงการปั้นของวันแรกนะผมว่าอ่า status เท่านี้ทีมประมาณนี้ทำ damage อ่าได้เท่าไหร่ประประมาณไหนนะฮะเราก็จะเอามาให้ดูกันก็ทีมที่ผมเลือกใช้จะเป็นทางด้านอ่า Nilou kokomi ครับผม แล้วก็อ่าทาเวเลอร์แล้วก็คอลลี่นะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลน้อง status ต่างๆของตัวละครหลังจากนี้เลยนะโอเคผมไปกันเลย ครับผมเราจะมาดู status ของน้อง Nilou ก่อนนะผมก็พลังชีวิตอยู่ที่ ห้าหมื่นนะฮะพลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย พลังป้องกันที่ แปดร้อยครับผมจำนวนธาตุที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะฮะ แล้วก็มีอัตราคีที่ เก้าสิบเอ็ด ความแรงคีที่ แปดสิบเก้าครับผมชมการฟื้นฟูนะผมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เสียหายน้ำ หกสิบเอ็ด ครับผมซึ่งเป็นของที่ผมเลือกใส่ตอนนี้ก่อนนะฮะเพราะผมไม่มีของเนาะโอเคครับผมดาบ Primordial Jade Cutter นะครับผม Primordial Jade Cutter นะฮะพลังโจมตีพื้นฐานที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมอัตราคีที่ สี่สิบเอ็ด นะครับผมไม่สี่สิบสี่ นะฮะแล้วก็มี passive ที่เพิ่มพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาค่าชีวิตสูงสุด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ มาเป็นอ่าพลังโจมตีนะฮะ artifact ที่ใส่ลงตอนนี้ก็คืออ่าสองเลือดครับผมแล้วก็สองน้ำนะฮะก็สามารถใส่เป็นสองเลือดแล้วก็สอง Wanderer ได้ครับผมก็คือสองเลือดสองชำนาญธาตุนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ อ่าการใส่ก็ดูดู status ประมาณนี้ก่อนนะครับผมอ่า status เนี่ยดอกไม้อันนี้ขนนกนะฮะ นาฬิกาทรายให้เป็น เอช พี นะครับผมอ่าถ้วยก็เป็น เอช พี นะฮะแต่ที่ผมไม่มีก็เลยใส่น้ำไปก่อน แล้วก็มงกุฎก็เป็น เอช พี นะครับผมแล้วหรือจะเป็น crit damage หรือ crit rate นะผมแล้วแต่คนเลยนะฮะ sub stat ก็จะให้เป็น เอช พี จำนานธาตุตามด้วย crit rate crit damage นะครับผมประมาณนี้เลย นะฮะก็ไปปรับใช้กันเอานะครับผมส่วนกลุ่มดาวก็คือผม เล่น ซี ศูนย์ นะฮะผมจะไม่พูดถึง C อื่นเนาะผมไม่มีนะผมก็เลยไม่รู้นะว่ามันแรงขนาดไหนโอเคครับผมมาพูดถึงพรสวรรค์กันนะฮะพรสวรรค์นี่ก็คือตัว E นะผมผมพูดถึง skill E ก่อนนะคือ Elemental Skill นะครับผม Elemental Skill จะสร้างความเสียหายอ่า หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมในการกด E ครั้งแรกแล้วก็มีการเลือกเป็นการโจมตีสองแบบนะครับผมก็คือ Sword Dance หรืออ่า Grabbing Step นะครับผมอ่ะเรามาดูที่ Sword Dance กันครับผม Sword Dance ทำ damage แปดจุดเก้า เอ้ย แปดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมจะเป็นการฟันออกไปข้างหน้านะครับผม เป็นจำนวนสามฮิตครับผมเมื่อเราใช้อ่าเมื่อเราฟันเสร็จครบขั้นสามแล้วมันจะทำอ่าให้เราติดสถานะ อ่า Lunar Prayer นะครับผมถ้าผม อ่าจะไม่ผิดนะผม Lunar Prayer นะฮะก็จะทำให้เราสามารถฟันรัวๆแบบนี้ได้อีกประมาณถึงหกครั้งเลยครับผมก็คือการฟันสาม สามแบบเนี้ยไอ้สามแบบสามครั้งนี้ถ้าเป็นหนึ่งชุดนะผมแล้วทำแบบนี้ได้อีกถึงหกชุดเลยในระยะเวลาของเขานะผมอ่ะเรามาพูดถึงอ่าอันที่สองครับผมก็คือ อ่า Ripping Step นะครับผมก็คือการทำ damage เป็นวงกว้างบริเวณรอบตัวครับผม ซึ่งจะง่ายต่อการทำ combo ซะมากกว่านะฮะแต่อาจจะไม่แรงเท่ากับทางด้านของ Sword Dance นะครับผม ซึ่งจะเป็นการไล่ลำบนพื้นนะครับผมไล่ลำอ่ารำดาบนิดนึงเนี่ยแถวๆบริเวณตัวเองนี่แหละประมาณสามฮิตนะครับผม แล้วก็จะทำการวางบ่อน้ำลง ซึ่งบ่อน้ำทำความเสียหาย เอ โอ อี เป็นน้ำนะครับผมสามารถแปะธาตุน้ำได้ แล้วก็อ่าค่อนข้างง่ายต่อการทำ combo นะครับผมสำหรับการใช้ skill E นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาย้ำนิดหนึ่งนะ การที่เราใช้อ่า Sword Dance นี่คือเป็นการกด E ปั๊บแล้วก็คลิกโจมตีธรรมดาครับผมจะคลิกรัวๆหรือคลิกเป็นจังหวะอันแล้วแต่คนชอบไปนะฮะมันมีค่าเท่ากันนะผมยิ่งคลิกรัวยิ่งทำ damage ได้แรงกว่านะฮะเพราะจำนวนมากกว่าเนาะส่วนอ่าการเล่นอ่า Ripping Step นะครับผมก็คือการกด E รัวๆครับผมอ่ากด E รัวคิดไม่ออกให้นึกถึง diluc ครับผมอ่าแบบนั้นเลยก็เป็นการทำ damage เสียหายน้ำรอบตัวนะครับผมแล้วก็มีการวางบ่อน้ำก่อนด้วยอ่าจะทำให้เราสามารถทำ combo อ่าพวกมะฟงมะเฟืองง่ายขึ้นนะโอเคผมประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วมาดูที่ ulti ครับผมก็ ulti เราก็จะทำ damage จาก เอช พี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับผม แล้วก็ความเสียหายของอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบช่วงที่สองที่ตามมาก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับผมก็ค่อนข้างแรงนะฮะแต่บอกเลยว่าน้องอาจจะไม่ค่อยเก่งกับ boss ตัวเป้งๆนะครับผมอันนี้สำหรับที่ผมลองลองเล่นมาเล็กน้อยนะครับผมยังไม่ได้ไปลองอะไรมากมายนะฮะแต่จะเก่งกับการลุยมอนที่แบบสายตะลุมบอลนะครับผมบอกเลยว่าโอ้มันนัวมากครับผมโอเค เราจะมาดูตัวละครอื่นของน้องอ่าที่เล่นกับ Nilou นะผมอ่ะ kokomi ผมก็ให้ดูประมาณนี้พอนะฮะอ่ะ sub stat ทั่วไปนะผมอ่ะดูนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็อาวุธ artifact ก็ทั่วๆไปครับผมกลุ่มดาวพรสวรรค์นะฮะโอเคเราจะมาดูทาเวลเลอร์ต่อครับผมอ่ะนี่ใส่เป็นฟาโวนะครับผมสี่ไม้ครับผมแล้วก็กลุ่มดาว สี่ ห้านะฮะพรสวรรค์ตามนี้ครับผมแล้วก็ดูให้ดู stat ข้างในครับผมประมาณนี้นะฮะอ่าความเสียหายไม้เนี่ยชุนฟูอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมใช้ได้อยู่นะโอเคมาดูที่คอลลี่ครับผมคอลลี่ก็ไปเจ็ดสิบนะฮะอ่า stat ท่อประมาณนี้แล้วก็ทางด้านอ่าข้างในก็ประมาณนี้ครับผมก็มันก็ไม่ได้ห่วยมากนะผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะก็ประมาณนี้นะฮะตัว sup เราก็ใช้เป็นอ่า Fading Twilight นะครับผมเพราะผมไม่มีธนูฟื้นฟูเหนือนะอ่า artifact ก็ใช้เป็นสีไม้เหมือนกันนะครับผมกลุ่มดาวก็เป็น ซี หนึ่ง นะฮะพรสวรรค์ก็อ่ามีแค่ขั้นนี้นะผมเพราะว่า Nilou กินสมุดหมดแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปดูทางด้านอ่าการลง Abyss ชั้นแรกกันครับผมชั้นสิบสองนะว่าอ่าน้องเวลาสายมั่วงานเนี้ยมันดีขนาดไหนมันอะไรประมาณไหนนะครับผมอ่ะไปดูกันเลยครับผม
ご助力をご安心を。俺ならどう。信頼感度頑張るよ。このダンスあなたに。
อ่ะแล้วผมเป็นไงบ้างฮะสำหรับการอ่ะพรีวิวแบบสั้นๆนะครับผมสำหรับตัวละคร Nilou นะซึ่งอ่ะผมเชื่อแหละว่าหลายคนนะข้ามตัวละครนี้ไปแล้วแล้วไปรอเทปไม้นะผมส่วนตัวผมรู้สึกว่าน้องอ่ะต้องการทางด้านกุศนาลีอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะว่าต้องการอาณาเขตที่กว้างกว่านี้นะฮะ อ่ะลองคิดดูถ้าเกิดเราเล่น combo แล้วแบบมันวิ่งไอ้พวกนี้มันวิ่งออกจาก skill ไม้เราอย่างเงี้ยนะอ่ะก็คือหมดแล้วนะฮะเราไม่มีอะไรเลยกลับกันที่อ่ากุศนาลีในอนาคตเนี่ยเราเห็นแล้วนะว่า ulti ของน้องเนี่ย อ่าครอบคลุมพื้นที่ของ map เลยอย่างเงี้ย มันทำให้ Nilou เนี่ยสามารถทำ combo อ่ามะเฟืองได้รัวๆนะครับผมซึ่ง อ่าเหมาะมากเลย อ่ะโอเคครับผมก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูตอนนี้ครับผมอ่าฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะฮะติดตามข้อมูลข่าวสารที่ Facebook Community ครับผม แล้วเพื่อปิดอ่า Community YouTube ครับผมแล้วก็อ่าเพจ Facebook นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผม